ลุ้นกันสนุก รอรอรอ ช่อง7เปิดโผละครใหม่ มีแต่นักแสดงตัวท็อปลงจอ เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้เป็นที่ทราบกันดีว่าทุกค่ายไม่สามารถถ่ายละครหรือออกกองทำงานได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามมีข่าวออกมานักแสดงช่อง7หลายๆคนรับงานละครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่ายังไม่สามารถ fitting หรือบวงสรวงได้ พระเอกเบอร์หนึ่งเวียร์ ศุกลวัฒน์มีข่าวว่าลงเรื่องแม่น้ำโขงค่ายในบีเวอร์และรอปิดเสาห้าก่อนลุ้นนางเอกที่จะมาประกบ นางเอกเบอร์หนึ่งอั้มพัชราภา พี่เอกับพี่หนิงให้สัมภาษณ์ว่ารับละครใหม่แล้ว พระเอกเคมีใหม่รอช่องประกาศ พระเอกสุดฮอตไมค์ ภัทรเดชรับละครใหม่แล้วรอช่องประกาศลุ้นเล่นคู่อั้ม พระเอกรักยิ้มเจ้าเสน่ห์บูม กิตตน์ก้อง สัมภาษณ์ว่ามีละครรอเปิดกล้อง2เรื่อง เปิดมาแล้ว1เหลืออีก1 3นางเอกสายฝีมือ ทับทิมอัญรินทร์ เปรี้ยวทัศนียา แม็กกี้อาภา ที่มีข่าวว่ามีละครรอเปิดอีกคนละ1เรื่อง และยังมีอีกหลายค่ายที่น่าจะเตรียมการละครใหม่มากพอสมควรแล้ว